สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวจากบทพิสูจน์และคำมั่นสัญญากันต่อนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันที่บทที่ 21 ถึง 25 เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าเข้มข้นมากสำหรับหยางหมิง มีทั้งเรื่องแผนร้ายแล้วก็เหตุการณ์ไม่คาดฝันเข้ามาเลยค่ะ
ใช่ครับ เปิดมาก็ตึงเครียดเลย คือหลังจากที่หวังจื่อเทาส่งคนไปกะจะไปจัดการหยางหมิง แต่แผนดันล้มเหลวซะงั้น เพราะว่าไอ้คนที่จ้างไป ดันรู้จักหยางหมิงซะนี่สิครับ
ใช่ค่ะ แล้วหยางหมิงนิ่นก็รู้ทันนะคะ แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง เดินกลับเข้าห้องเรียนไปเนียนๆ แล้วก็ไปตบไหล่หวังจือเทาปึ้ง แรงๆเลยเหมือนทักทายแต่แฝงนัยยะไว้ทำเอาหวังจือเทาหน้าซีดไปเลย
ครับ พอหวังจื่อเทาคุยโทรศัพท์รู้ความจริงว่าแผนแตกอย่างหมิงรู้เรื่องหมดแล้วเนี่ยก็ยิ่งแค้นจัดเลย จากที่คิดจะใช้กำลังตรงๆ ก็เปลี่ยนแผนเลยทันที คิดว่าจะหาวิธีเล่นงานหยางหมิงแบบลับหลังแทน
กะว่าจะทำลายชื่อเสียงว่างั้นเถอะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือเลี่ยงการปะทะซึ่งหน้าไปก่อน
แต่ที่น่าแปลกใจคืออยู่ๆหวังจือเทาก็เดินเข้ามาหาหยางหมิง ยิ้มแย้มเลยนะคะ แล้วก็กล่าวขอโทษออกมา
ครับ ขอโทษแบบไม่น่าเชื่อเลย ปั้นเรื่องบอกว่าพยายามห้ามลูกน้องแล้วแต่ไม่สำเร็จ ฟังดูเหมือนจริงใจนะ แต่หยางหมิงเขาก็ไม่ได้เชื่อสนิทใจหรอกครับ
ก็แหงแล้วค่ะ ใครจะไปเชื่อลง แต่ก็ตอบรับไปตามมารยาทใช่ไหมคะ
ครับ แต่หวังจือเทาก็ยังไม่ยอมง่ายๆนะครับ ตื้อใหญ่เลย ยืนกรานจะเลี้ยงข้าวขอโทษให้ได้ ที่ร้านหรูด้วย เถาหยวนสวรรค์ คืนวันเสาร์
โห ร้านดังเลยนะคะนั่น
ใช่ครับ ดังมาก
แล้วหยางหมิงว่าไงคะ ยอมไปไหม
ตอนแรกก็ลังเล แต่สุดท้ายก็ตอบตกลงไปครับ ส่วนหนึ่งก็คืออยากรู้ว่าหวังจือเทามีแผนอะไรซ่อนอยู่กันแน่
อีกส่วนก็คงแอบอยากลองไปร้านหรูดูบ้างใช่ไหมคะ
ก็น่าจะประมาณนั้นครับ ซึ่งมันก็เข้าทางแผนหวังจือเทาเลย ที่ตั้งใจจะหลอกไปให้ขายหน้านั่นแหละครับ
โหร้ายจริงๆนะคะคนนี้
ครับผม แต่ในระหว่างนั้นเนี่ย มุมมองของคนอื่นๆ ที่มีต่อหยางหมิงก็เริ่มเปลี่ยนไปนะ อย่างเฉินเมิ่งเหยียน
อ๋อ นางเอกของเรานั่นเอง
ครับเธอก็เริ่มเห็นด้านดีๆ ของหยางหมิงมากขึ้น สวนทางกับหวังจือเทาที่เธอเริ่มมองเห็นข้อเสียชัดขึ้น
ส่วนความสัมพันธ์กับอาจารย์สอนพิเศษเจ้าอิงล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อกับเจ้าอิงนี่ก็ดูจะพัฒนาไปอีกขั้นนะครับ มีการชมเรื่องผลการเรียนที่ดีขึ้น มีหยอกล้อกันเรื่องเฉินเมิ่งเหยียนบ้าง
แล้วก็เรื่องคำสัญญาเก่าๆที่เคยพูดเล่นกันไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรื่องนั้นเลย แล้วเย็นวันนั้นหยางหมิงก็ชวนเจ้าอิงไปทานข้าวเย็นกัน
แต่กลายเป็นว่าเจ้าอิงอาสาเลี้ยงเองซะงั้น
ครับ บอกว่าเป็นรางวัลให้หยางหมิงที่ตั้งใจเรียน ทั้งสองคนก็เลยไปเดินเล่นหาอะไรกินที่ตลาดกลางคืน บรรยากาศก็ดูสบายๆดีนะครับ จนกระทั่ง
เออ
มีคนทักผิดใช่ไหมครับ เจ้าของร้านบะหมี่คิดว่าเป็นแฟนกัน
ใช่ค่ะทำเอาทั้งสองคนแบบเขินๆกันไปนิดหน่อย
แต่เรื่องพีคจริง ๆ มันเกิดหลังจากนั้นตอนขากลับนี่เอง
ครับผม มีโจรโผล่ออกมาสองคน ดักปล้นเลย คนหนึ่งนี่พกมีดมาด้วยนะ สถานการณ์ตอนนั้นคือน่ากลัวมากครับ
แล้วหยางหมิงทำยังไงคะ ยอมให้แต่โดยดีหรือเปล่า ตอนแรกนะครับ หยางหมิงก็เลือกที่จะไม่เสี่ยงครับ ยอมส่งเงินให้ไปก่อนเพื่อความปลอดภัยของทั้งคู่ แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่โจรเนี่ยไม่ยอมปล่อยเจ้าอิงไปง่าย ๆ ดันทำท่าแบบจะคุกคามเธอต่อ
โห ไม่ยอมจบง่ายๆ
ครับ วินาทีนั้นหยางหมิงตัดสินใจทันทีเลย ผลักเจ้าอิงให้หนีไปซ่อนก่อน
แล้วตัวเองก็เข้าสู้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ด้วยทักษะที่ฝึกมา เขาสะบัดเท้าเตะมีดกระเด็นเลยครับ แล้วก็จัดการโจรคนแรกได้เร็วมาก
สุดยอดไปเลย แล้วอีกคนล่ะคะ
อีกคนที่ตัวผอมๆ แม้จะพอมีฝีมืออยู่บ้าง แต่ก็สู้อย่างหมิงไม่ได้หรอกครับ สุดท้ายก็โดนจัดการไปเหมือนกัน
โล่งอกไปทีค่ะ แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
ยังหมิงก็เก็บกระเป๋าตังเงิน คืนมาหมดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ของตัวเองกับเจ้าอิงนะ ของโจรก็มาด้วย
อ้าว เอาของโจรมาด้วยเหรอคะ
ครับผม แล้วก็โทรแจ้งตำรวจบอกว่ามีคนเจ็บ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครทำ แล้วก็รีบไปหาเจ้าอิง
ไปเจอเจ้าอิงที่ไหนคะ
เจอซ่อนตัวอยู่หลังถังขยะครับ อาการยังตื่นตกใจอยู่เลย อย่างหมิงก็เข้าไปปลอบ
น่าสงสารจังเลยค่ะ
ก็มีคุยกันนิดหน่อย อย่างหมิงก็พยายามทำตลกกลบเกลื่อนเรื่องหน้าตัวเองที่ช้ำๆนิดหน่อย ส่วนเจ้าอิงก็เป็นห่วงมาก แล้วก็ย้ำคำสัญญาเดิมแบบที่เล่นที่จริงอีกว่า ถ้าอย่างหมิงหาใครไม่ได้เธอก็จะยอมเป็นภรรยาให้
ฮั่นแน่ มีการตอกย้ำคำสัญญากันด้วยนะคะ
ครับผม แล้วเรื่องมันก็จบลงแบบชวนให้คิดต่อ เมื่ออย่างหมิงเสนอว่า แทนที่จะไปโรงพยาบาลไปทำแผลที่บ้านเจ้าอิงดีกว่าไหม
อ้าว ไปบ้านเลยเหรอคะ ทำเอาเจ้าอิงตกใจหน้าแดงไปเลยสิคะแบบนี้
ครับผม ก็ประมาณนั้นเลยครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วสถานการณ์รอบตัวอย่างหมิงนี่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ครับ คือภัยจากหวังจีเทาก็ยังอยู่นะ แค่เปลี่ยนไปเป็นแผนลับๆ ที่เรายังไม่รู้ ส่วนเหตุการณ์ร้ายๆ ที่เพิ่งเจอนี้ก็ให้ทำให้เราเห็นอีกด้านของอย่างหมิงเลย คือความกล้าหาญแล้วก็ความพร้อมที่จะปกป้องคนสำคัญของเขา
ก็น่าคิดต่อนะคะว่าสุดท้ายแล้วแผนการของหวังจือเทาที่ร้านเถาหยวนสวรรค์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วเหตุการณ์ปล้นครั้งเนี้ยมันจะส่งผลต่อความรู้สึก หรือความสัมพันธ์ของหยางหมิงกับเจ้าหญิงยังไงต่อไป การที่หยางหมิงเลือกสู้ครั้งเนี้ยมันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวตนของเขาที่ค่อยๆเปิดเผยออกมาบ้างไหมคะ อันนี้น่าติดตามมากๆเลยค่ะ